สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือเวลาของเราสองคนเช่นเคยนะคะ อาจารย์จักรพันธ์ชูเพชรแล้วก็ดิฉันสตกมลที่จะนำเรื่องราวข่าวสารในสัปดาห์มาย่อยให้แบบอารมณ์ดีๆกันนะคะ ในรายการ
ล้อปมข่าวกลับมาหมุนล้อครบกันทั้งสองท่านแล้วนะครับ
ล้อปมข่าวค่ะ ใช่ค่ะเราพบกันนะคะ
ครับ
วันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่
ครับ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คงต้องบอกว่าเรามัดระวังฝนกันด้วยก็มากันหนักอีกแล้วนะคะอาจารย์แล้วก็ที่สำคัญก็คือเดินทางกันด้วยความระมัดระวังเพราะว่าอุบัติเหตุช่วงนี้ก็เกิดกันทุกวันรุนแรงเหลือเกินนะคะ
อืม ใช่ครับใช่ฮะ ครับ
คุณผู้ชมสามารถสื่อสารกับเราได้ค่ะทาง เอส เอ็ม เอส หน้าจอเลยนะคะ สี่แปดสองห้าหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็ที่ Facebook Live ด้วย
ครับ
เข้าไปดูทักทายกันได้บางทีมีทั้งจีนมีทั้งต่างประเทศมาปลื้มมากๆเลยค่ะ
อา ใช่ครับใช่
แม้อาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนี่
ฮะ
ปล่อยให้ชายหนุ่มกันอยู่สองคน
ฮะ
ไปกันใหญ่เลยนะคะ
เขาก็คุย
ไหอย่างเดียวเลยนะคะ
เขาก็เป็นคุยกันเรื่องที่ผู้ชายสมควรคุยกัน
อ๋อไหทองคำ
ก็ก็จะห่วงใยเรื่องเขาคือเราสนใจเรื่องทองเพียงแต่ว่าไหมันมาด้วยก็เลยต้องคุยเรื่องไหหน่อย
อ๋อ มามาด้วยอ๋อนึกว่าน้องสนใจน้องน้องลำไย
นะ <chuckles> แหมอันนั้นลำไยแต่ไม่ได้สนใจไหอย่างเดียวนะสนใจไหทองคำแหม
เดี๋ยววันนี้งดเรื่องไหไปวันหนึ่งก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพูดกันเรื่องไห
ครับ ครับ ฮะ
วันนี้พูดกันถึงเรื่องราวของการระเบิดที่เรียกว่านะคะก็สร้างความตกอกตกใจว่า
อืม ไม่ใช่ระเบิดไห
ไม่ใช่ระเบิดไหนะ
<chuckles> อันนี้ระเบิดจริงนี่ระเบิดจริงใช่ไหม
ระเบิดจริง
อ๋อระเบิดจริง <chuckles>
ก็นี่ไงคุณวัฒนาหรือว่านายวัฒนาภูมิเรศเขาบอกว่าโอ้โหที่คนในสังคมนะเรียกพี่วัฒนาคุณวัฒนาบอกโอ้โหนี่ไปให้เกียรติกันเหลือเกินเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยนะคะอุ้ยไปกระซิบกระซาบติดหูผบทบผบตร
ครับ อืม อา ครับ ฮะ
เลยทีเดียวนะคะซึ่งคุณวัฒนานี่ก็รู้กันดีว่ายอมรับว่าวางระเบิดเพียงผู้เดียวเขาบอกว่าเป็นประทัดอาจารย์ประทัด
ครับ คืออ อันนี้เขาบอกว่าประทัดยักษ์
ประทัดยักษ์อะไรมีตะปู
เขาบอกประทัดยักษ์แต่ที่ภาษาบ้านผมนะประทัดยักษ์บ้านแกดินะครับ <chuckles> เพราะประทัดยักษ์มันต้องไม่มีเอาไอ้เรื่องอะไรตะปูไม่มีเหล็กไม่มีนั้นมันใส่เข้าไปเอาประทัดยักษ์ไปจุดเล่นที่บ้านแกไหมเล่า
อืม ถูก เอาตะปูไว้ด้วยนะอย่าลืม
เออจะเอาไหมล่ะอย่างเงี้ยเอาไปวางที่บ้านแกไหมใช่ไหม
และอีกประโยคนึงที่คุณบอกไม่ได้ตั้งใจทำร้ายหรือเอาชีวิตประชาชนผู้ผู้เดือดร้อนไม่มีไม่มีไม่ได้ตั้งใจเลยแต่
ครับ อืม ครับ <chuckles> ไปวางที่ไหนล่ะ
หนึ่ง
ฮะแล้วก็มีมีอาวุธเต็มเลยมีที่มันจะประจุดแล้วมันจะไปทำให้คนอื่นบาดเจ็บล้มตายได้
โรงพยาบาล ถ้าอยู่ใกล้นี่ตายไปแล้วนะคะ
คือเอาอย่างนี้เลยนะคุณคุณวัฒนานะในความรู้สึกของผมคือถ้าคุณคิดว่ามันเป็นประทัดเนี่ย
อืม อืม
จุดไว้เล่นที่บ้านน่ะจุดไว้ให้ลูกให้เมียคุณเล่นแล้วกันนะฮะอันที่หนึ่งแล้วถ้าบอกว่าไม่ได้ไม่ได้หวังให้ใครเจ็บแล้วก็คุณจุดเสร็จคุณก็นั่งเฝ้ามันตรงนั้นสินะฮะ
อืม อืม นั่นสิ ให้ภรรยาคุณและเพื่อนสาวคนสนิทเขาบอกงานนี้เนี่ยความลับแตกเลยคุณวัฒนามีเพื่อนสาวคนสนิทไม่รู้ภรรยารู้ก่อนหรือเปล่าหรือว่ารู้เห็นไปแต่หรือว่าเขายอมกันก็ไม่รู้นะ
เออ เออ ครับ อืม ครับ อย่างน้อยๆก็คือเพื่อนหญิงคนสนิทน่าจะรู้มาก่อนน่ะ
อืม
<chuckles>
ว่าว่าคุณวัฒนามีเมียแล้ว
ว่าเป็นยังไงนะฮะ
อืมว่านายวัฒนามีเมียแล้วอืม
ก็ไม่รู้สิฮะให้สัมภาษณ์แล้วผมฟังแล้วผมอึดอัด
อืม
บอกว่าทำคนเดียวนะฮะ
เออ
ไม่เชื่อหรอก
แล้วก็ไม่ไม่หวังผลไม่หวังไม่หวังให้ใครได้รับอันตราย
พูดตรงๆนะผมไม่เชื่อหรอก ไม่หวังให้ใครได้รับอันตรายแล้วไปทำที่มันมีคนทำไมนะฮะแล้วก็บอกว่าประทัดยักษ์จะบอกเลยประทัดยักษ์บ้านท่านนะดีนะฮะ
อ๋อ เออ
มันไม่ใช่ประทัดยักษ์
ถูกต้องค่ะที่สำคัญเสียดายวิชาชีพของคุณที่เรียนมาเป็นวิศวกรที่จะสร้างผลงานให้กับประเทศชาติโดยเฉพาะการไฟฟ้านี่วิศวกรแต่ละคนนี่เขาก็มีงานที่ทำเพื่อประเทศชาตินะแต่นี่คุณมาทำร้ายประเทศชาติเนี่ยมันใช่ไหมกับอาชีพวิศวกรของคุณเนี่ย
นะฮะ อืม ครับ ครับ ผม ผมยืนยันนะครับเพราะว่าเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมไปกฟผ.มาไปบรรยายที่กฟผ.มานะครับโอ้แฟนรายการเราเยอะเลยนะครับมีทั้งแฟนรายการก็มีทั้งแฟนคลับก็มาถ่ายรูปกันนะฮะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะค่ะ
ก็ยังบอกว่าโอ้โหคนอย่างคุณวัฒนาเนี่ยไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงนะฮะทำเขาเสียหายหมด
เออ เพราะว่าดี เอ็น เอ คนกฟผ.ไม่ใช่แบบนี้นี่ใช่ไหมคะเขาก็เป็นคนแบบโหต่อสู้เพื่อความแบบถูกต้องยุติธรรมใช่ไหมสภาพแรงงานแข็งขันแต่มาเจอวัฒนานี่มันคืออะไร
ครับ ใช่ฮะ ครับ ฮะ ครับ อืม คือเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเห็บเป็นเหลือบเป็นลิ้นเป็นไรที่แฝงเขาอยู่
ตรรกะนี่แปลกมากนะคะ
และคนแบบนี้ในความรู้สึกของคนในไทยทุกคนก็คือไม่ควรจะอยู่เมืองไทยด้วยซ้ำไป
อืม ถูกต้องค่ะ
เพราะที่แน่ๆนะคุณมาวางระเบิดคนไทยทำร้ายคนไทยแล้วที่ยิ่งกว่านั้นคือไปทำร้ายที่โรงพยาบาลใครก็ทำกัน
อืม
นะฮะความรู้ที่มีอยู่เนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ
ใช่ค่ะเสียดายด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีใครเชื่อว่าคุณวัฒนาลงมือคนเดียวในการแถลงข่าวเนี่ยจริงๆตอนนี้มันกลายเป็นดาบสองคมแล้วอาจารย์ใช่ไหมเพราะว่าภาพที่ออกมานับตั้งแต่หญิงเปรี้ยวเนี่ย
ครับ
คุณเปรี้ยวนางเปรี้ยวเนี่ยนะคะที่ผบตรก็นะ
อ่า
ออกรับแทนมั่งหรือตำรวจไปถ่ายเซลฟี่สารพัดจนเป็นเรื่องเป็นราวกันมาจนล่าสุด
ครับ
คุณวัฒนาก็เหมือนกันผบตร
ครับ
มีการคุณวัฒนามีการเอี้ยวไป
เขาอาจจะเป็นจิตวิทยาในการสร้างความกันเอง
อ๋อ อ๋อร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 อ
สร้างความคุ้นเคย
แต่เห็นนอนหนึ่งไหมแง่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 
นะ เนี่ยเขาก็ต้องอย่างนั้นเขาแบบสร้างความคุ้นเคยเป็นหลักจิตวิทยาเพื่อจะให้คนที่กระทำความผิดไม่รู้สึกว่าตื่นตระหนกและพร้อมให้ความร่วมมือ
ยิ้มจ้ะอ๋ออืม อืม อ๋ออ๋อมันเป็นอย่างนี้เองใช่ไหมคะอืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าคนอื่นที่เห็นแล้วรู้สึกว่าอึดอัดแทน
ก็เลยโดนทั้งโซเชียลถล่มเลยค่ะว่าโอ้โหนี่สนิทสนมกับผู้ต้องหาขนาดนั้นเลยหรือยิ่งเป็นผู้ต้องหาที่ระเบิด
นะ ใช่ไหมครับ อืม มันเกินไป ครับ
เพื่อตั้งใจจะให้เกิดสถานการณ์รุนแรงแบบนี้เนี่ยควรจะไปสนิทสนมอย่างนั้นหรือเปล่า
ฮะ ครับ
ผบตรรู้เรื่องนี้ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่ามีการออกกฎระเบียบมาสำหรับตัวเอง
<laughs> เพราะว่าตัวเองทำอ่ะ
แล้วก็สำหรับตำรวจด้วย
อา
ผบตรมีการออกประมวลกฎหมายระเบียบตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่สามสิบนะเอาง่ายๆแล้วกันมันเยอะแยะไปหมดบอกว่ามีภาพไม่เหมาะสมออกมาระหว่างนายตำรวจระดับสูงซึ่งอาจจะหมายถึงท่านนะแล้วก็ผู้ต้องหาที่มีลักษณะใกล้ชิดกันก็เลยบอกว่าห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงกริยาอาการในลักษณะที่ทำให้บุคคลอื่นเข้าใจทำนองว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมลันลากับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัว
ครับ อา ครับ นี่ดีเนี่ยเขาไม่เซลฟี่กันอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> เซลฟี่กัน
ถ่ายรูปกันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นะ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าพอสั่งไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเขาไม่ทำตามเนี่ยจะมีบทลงโทษอย่างไร
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิค่ะ
นี่แหละนะฮะ
อืมก็ต้องก็ต้องมาดูกันและที่สำคัญคือทุกพื้นที่เลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็แจ้งให้ท่านนายกแล้วก็ท่านรองนายกประวิตรรับทราบเรียบร้อย
ไม่ต้องไปแจ้งเขาหรอกท่านนั่นแหละทำนะเพราะท่านนายกท่านรองจะไปยุ่งอะไรด้วยนะท่านนั่นแหละไม่ควรทำนะ
ค่ะ
มันก็ลองต้องแก้นะต้องแก้ไม่ได้หรอกไม่งั้นก็จะถ่ายเซลฟี่ก็อยู่อย่างเงี้ยนะเป็นปัญหาต่อไปนะ
ค่ะ อืม สนุกสนาน ใช่
คือตัวของผู้ต้องหาก็เลยแบบโอ้โหได้ออกข่าวนะได้แถลงข่าว
อืมที่สำคัญวันนั้นเนี่ยอาจารย์สังเกตไหม
ครับ
พูดด่า <chuckles> รัฐบาล
คือประเด็นอยู่ว่าไอ้ไปตอนที่มาแถลงข่าวเนี่ยไปเปิดโอกาสให้สื่อเขาถามทำไมกันนักกันหนาความเป็นจริงมันควรจะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเพราะอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เป็นคนต้องบอกว่าให้ตอบว่าอะไรหรือว่าถามอะไรไม่ใช่เปิดให้แบบโหเหมือนเป็นบุคคลสำคัญเป็นเซเลบ
คสช. เออ เจ้าค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ
ที่อะไรครับสื่อมวล้ ชนถาม
เออ
เราต้องยอมรับก่อนนะว่าโลกปัจจุบันเนี่ยสื่อมวลชนมันมีหลายหลายประเภทมีทั้งสื่อที่กลางจริงๆกับกับสื่อเลือกข้าง
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ก็ชงสิครับชงประเด็นให้ด่า
อืม ชงประเด็นให้ให้ว่า
ฮะโอ้ด่าเป็นชุดเลยโอ้นี่พูดเพราะนะว่าด่าเลยล่ะฮะ
โอ้ ว่า ด่าเลยใช่ไหม ด่าเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการให้ข่าวกันดีๆนะคะไม่จำเป็นต้องเอาผู้ต้องหามาแถลงทุกทุกเรื่องก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ วันนั้นผมได้ยินนะตอนที่เขาด่านะมาด่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ผมคิดในใจถ้าอยู่ใกล้ๆนะจะเอาไหทองคำครอบหัว
เออ อ่า เอาไหทองคำมาครอบหัวอีกแล้ว
รำคาญจริงๆเลย
อืมไหเงินไม่ได้ต้องไหทองคำใช่ไหมต้องไหทอง
เอาไหทองคำครอบหัวมันเลย
<chuckles> แล้วที่สำคัญคือนะคะการแถลงข่าวแบบนี้เนี่ยมันเป็นดาบสองคมให้ตำรวจด้วยภาพลักษณ์ของตำรวจก็ไม่ได้ดีนะถ้าเกิดเขา
ครับ อืม ครับ
แว้งมาด่าตำรวจเนี่ยจะทำยังไงถูกต้องไหมคะเออวันนั้นก็คงจะต้องบอกว่านี่เป็นบทเรียนสำคัญที่ท่านผบตรแล้วก็ท่านนหนึ่งจะต้องสำรวมนิดนึงนะคะตอนแถลงข่าวกับผู้ต้องหาแบบนี้กัน
อืม ครับ ครับ นะ บางทีถ้าตัดออกไปก็ตัดเถอะแค่เรื่องแบบนี้นะครับเรื่องแถลงข่าวเนี่ยเอาเป็นว่ามาทำแผนถ้ามันมีข้อกำหนดตามกฎหมายก็ทำไปแต่ว่าแถลงข่าวเนี่ยเอาไปเจ้าที่แถลงข่าวดีกว่าไหมเพราะ
อืม ค่ะ อืม ถูก
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยคนทำผิดเนี่ยเขามีหน้าที่ไปพูดต่อศาลอยู่แล้วปล่อยไปเรื่องนู้นดีกว่าไม่ต้องมาพูดตรงนี้อย่าพูดกับสื่อไปพูดกับศาล
อ่า ใช่ ถูกถูกต้องค่ะถูกต้องก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเป็นบทเรียน
นะฮะ ครับ
แล้วที่สำคัญมีเรื่องต่ออีกตำรวจเนี่ย
อืม ครับ
แหมท่านสปทออกมายืนยันนั่งยันนอนยันว่าไม่มีไม่มีการซื้อืตำแหน่งไม่มีการอะไรเลยเป็นการประกอบคำพูดของท่านผบตร
อ ม อ้าว ครับ คืออย่างนี้เขาอธิบายมาชัดเจนนะครับคือผมเชื่อว่าผู้ชมและแฟนรายการคงเข้าใจนะครับว่าในวงการตำรวจเนี่ยไม่มีการซื้อตำแหน่งหรอกครับใสสะอาดมาที่ความรู้ความสามารถเราจะเห็นเขาว่าไม่มีครับว่าลูกคนนั้นลูกนักการเมืองลูกรู้ไหมว่าใครพ่อกูอะไรเนี่ยไม่มี
อืม ว่าไงคะ ค่ะ อ่า อืม คนนี้ ย้ายจากทหารมาเป็นตำรวจก็ได้ด้วย
นะฮะ ไม่มีที่นี่เขาแบบใส
โอ้ใสสะอาดค่ะค่ะก็เลยบอกว่านี่จริงๆแล้วอาจจะเป็นสาเหตุที่มีคนกล่าวหา
นะฮะนะฮะนะ อืม
ใครที่ไม่ได้ตำแหน่งก็อิจฉานะคะผิดหวังจากการแต่งตั้งโกรธเคืองก็เลยต้องมีการใส่ความแล้วก็อาจจะมีแบบผู้มีบารมีในพื้นที่ที่ฝากลูกน้องลูกน้องมาแต่ไม่ได้รับการแต่งตั้งก็เลยโกรธก็เลยมีการเอาเรื่องนี้ออกมาประจาน
สาธุ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะ
จริงใช่ไหมคะ
โอ้โหน่อน่าจะมอบรางวัลไหทองคำให้อีกแล้วครับ
อีก
ทำไมเป็นคนที่แบบ
อาจารย์
ยอมรับความจริงหน่อยสิ
อืมรางวัลชนะเลิศนี่คือไหทองคำรางวัลรองชนะเลิศเป็นไหอะไร
อ่า เอาไหผุไปแล้วกัน
ไหภูเลยเหรอ
ไหผุไหเน่าไหแตกกันไปก็คนทั้งประเทศเขามองมาอย่างไรท่านต้องไปศึกษาให้มันจริงเป็นจังนะฮะแล้ว
ค่ะไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจแล้วออกมาค้านกันเออ
ออกมาค้านตลอดอย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดว่าท่านยืนยันว่าท่านโอ้โหบริสุทธิ์ใสสะอาดบริสุทธิ์นะฮะแล้วก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วทำไมคนเขามองท่านอย่างนั้นล่ะมันเกิดอะไรขึ้นล่ะนะครับอย่ามาอ้างครับว่าเขาใส่ความ
อืม อา อาถูกต้อง
ไม่มีไฟจะมีควันไหมเล่า
ถูกต้องค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอย่าไปเอาสีข้าง
นะฮะอืม ครับ อืม
เออไปแถแถแถกันแบบว่า
<chuckles> ถลายถลแถไปหมดแล้วครับนะฮะ
รู้สึกเจ็บสีข้างกันไปแล้วนะคะจริงๆมันก็มีจริงๆแหละนะแต่ว่าจะมียังไงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมีการสืบสวนกันต่อไปอ่ะแล้วก็มาถึงเรื่องที่น่าเศร้าของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือคุณ
ครับ ครับ
รสลินนะคะที่ได้เสียชีวิตจากการที่หล่นลงไปในรางรถไฟแล้วก็รถไฟเบรกไม่ทันทำให้เสียชีวิตเนื่องจากว่าเธอหน้ามืดก่อนหน้านี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีการสืบสวนกันต่อด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยบันไดเลื่อนของสถานีเนี่ยเสียหรือไม่เพราะถ้าเสียเนี่ยเธอต้องเดินขึ้นไปเหนื่อยมากแล้วท้องหกเดือนตั้งครรภ์หกเดือนเธอก็เลยเป็นลมหมดสติแล้วจริงๆก่อนหน้านี้สามีก็บอกแล้วว่า
ครับ ครับ
มีอาการแบบนี้บ่อยๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่ฉันงงตรรกะตำรวจบอกว่าถ้าสืบสวนแล้วต้องเอาผิดกับพนักงานขับรถไฟ
อืม อัน
ที่ไม่สามารถหยุดรถไฟแล้วไปทับได้ฮะ
อันเนี้ยต้องยอมรับนะว่าถ้าถ้าผมคุยกับวงการรถไฟนะ
อ่า
คือรถไฟเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรถไฟฟ้านะรถไฟที่วิ่งบนรางทั่วๆไปเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยคนขับรถไฟคนขับนะฮะ
อืม ค่ะ
ถือเป็นคนที่ชั้นหนึ่งเลยนะกว่าจะขับได้เนี่ยต้องโอ้โหฝึกมาเยอะมาก
อืม ค่ะ
แล้วเขาถือว่าเป็นคนที่อันดับต้นๆเลยแต่ตอนหลังไม่ค่อยมีใครอยากไปทำหน้าที่ตรงนั้นครับ
เพราะว่ายังไงคะ
เพราะถ้าชนปั๊บอย่างเงี้ยทางกฎหมายมาเอาผิดครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะไปชนเขาแล้วมันจะไปเบรกทันได้อย่างไรเนี่ย
ถูก
คือกฎหมายไปเปิดช่องว่าต้องรับผิดชอบถูกฟ้องว่ามาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อะไรก็ว่ากันไปหรือมาตราอื่นก็ช่างเถอะ
ค่ะ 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 อืม
จนทำให้เขาสึกไม่อยากไป
อืม
กรณีนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เห็นอยู่ว่าท่านหน้ามืดแล้วก็ล้มหัวฟาดพื้นลงไปเลยเนี่ย
อืม ใช่
ระยะทางมันกระชั้นมากเลยนะใครจะไปเบรกทัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะครับถ้าเบรกไม่ทันนี่หลบออกซ้ายหลบขวาได้นี่มันอยู่บนราง
เออ ง่ายๆขนาดรถยนต์ขับเนี่ยเบรกกระทันหันมันยังปัดเลยแล้วก็มีการคว่ำแล้วคิดดูรถไฟรถไฟฟ้าเนี่ยมันมากับรางมันจะเบรกจึ๊กไม่งั้นโบกี้ไม่กระดกออกมาเหรออาจารย์ใช่ไหมโอ
ครับ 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 อืม ใช่ครับเพ้ราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตรวจสอบและดูกันให้เป็นจริงเป็นจังหลายเรื่องมากนะครับว่าตั้งแต่อันที่หนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ยบันไดเลื่อนเสียจริงไหมแล้วก็ดูแต่ว่าเอ๊ะแล้วความมันมีความดูแลกันจริงไหมรปภดูแลได้เป่านกหวีดไหมแล้วก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ อืม อา ค่ะ
มันต้องร่วมมือกันทั้งตัวของผู้โดยสารด้วย
ใช่ค่ะ
ผู้โดยสารเองก็ต้องดูแลตัวเอง
เออ
นะอย่างเช่นเรารู้ว่าบันไดมันต้องเดินขึ้นมันเหนื่อยบางทีต้องพักเหมือนกันนะ
นี่ไงเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะสถานีรถไฟทุกสถานีไม่ใช่แค่รถไฟฟ้านะรถไฟเองหรือว่ารถไฟฟ้าเองที่ต้องมีการขึ้นบันไดเนี่ยคุณต้องมีลิฟต์นะคะให้กับผู้ที่หนึ่งพิการ
ครับ ครับ อ่า ครับ
หญิงตั้งครรภ์คนชราบางสถานีไม่มีอาจารย์แล้วต้องเดินลงเดินขึ้นเหนื่อยมากๆแล้วคิดดูถ้าคุณไม่แก่ก็แล้วไปแต่นี่คุณต้องแก่คุณต้องรู้ว่าสังขารตัวเองมันไม่ได้แล้วก็ก็ต้องมีการสร้างลิฟต์หนึ่งห้องน้ำด้วยนะคะอาจารย์ห้องน้ำก็ไม่มีท้องเสียเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นรถไฟฟ้าจีน
ครับ อืม ครับ ครับ อา
นั่งอึในรถไฟเลยอยากให้เจอภาพแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งมาตรฐานมันเป็นมาตรฐานพื้นฐานที่
อา ครับ อืม ครับ
มีให้บริการประชาชนแต่สถานีรถไฟฟ้าของเราบางสถานีไม่มีไม่ว่าจะเป็นบนดินใต้ดินก็ตามแต่ไม่มีค่ะ
และไอ้ไอ้ตัวตัวกั้นไอ้ที่ประตูกั้นเนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญมากทั้งรถไฟแล้วก็ทั้งรถไฟทั่วไปด้วยให้
ที่ปิดประตูที่สำคัญอ๋อ ใช่ค่ะ
อยากให้พิจารณาเรื่องนี้ครับ
เอาง่ายๆรถไฟฟ้าใต้ดินยังมีเลย
ครับ ครับอา
ปิด
ครับ
เรียบเลยพอรถไฟมาค่อยเปิดมันก็ไม่มีช่องว่างที่จะมีใครหล่นไปได้แล้วทำไมบนดินหรือรถไฟฟ้าของประเทศไทยของเราทำไม่ได้คะดิฉันงงมากอันนี้ต้องขอเลยว่า
ครับ อืม ครับ
อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็มาล้อมคอกกันมันก็จะกลายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าการรถไฟบอกไงนะกำลังจะทำพอดีพอดีกำลังจะทำแล้วแต่ว่ามีเลือกระยะเวลายังไม่มาถึง
อืม ครับ ครับ
ก็ถึงสักทีนะคะตอนนี้ต้องทำแล้วนะคะเอาล่ะเราเบรกเรื่องราวเหล่านี้ไว้ก่อนนะคะพักกันสักครู่ให้อารมณ์ดีเชื่อว่าหลายคนคงเครียดเราก็ยังเครียดนะแต่ว่าเป็นเหตุที่เราต้องมาคุยกันเพราะเป็นเป็นเรื่องที่สังคมต้องหันมาดูแลกันนะคะช่วงหน้ากลับมาสนุกสนานเหมือนเดิมสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ
กลับมากระลอบปมข่าวช่วงที่สองกับเราสองคนอาจารย์จากพันชุเพชรแล้วก็ดิฉันสตกมลนะคะ เอส เอ็ม เอส ยังส่งได้เหมือนเดิมสนุกสนานค่ะแล้วก็ยังรวมถึง Facebook Live ของเราทาง New ที วี สิบแปด ด้วยนะคะทักทายกันมาได้เมื่อกี้เรื่องเศร้าไปหน่อยเนาะเรื่องของรถไฟฟ้านะคะคราวนี้มาถึงเรื่องของนายกรัฐมนตรี
ครับ อา ครับ อดีตใช่ไหม
ต้องทำเสียงนี้
อดีตใช่ไหม หรือนายกจริงเอานายกจริงเลยใช่ไหม
เอาเอานายกก่อนสิ นายกของเราก่อน
นายก ถ้านายกจริงต้องมีรอยยิ้มอาต้องยิ้มเสมอ
รอยยิ้มแล้วก็ นายกเป็นคนตลกจริงนะไปเวทีไหนนี่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะจริงๆโดยเฉพาะไปขอนแก่น
ครับ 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 อา
โอ้โหนะคะก็อ้อนประชาชนชาวขอนแก่นหลายประโยคเลยเนี่ยอะไรนะลำไยไหทองคำไปแตะไม่ได้นะเนี่ย
ครับ อา <chuckles>
<laughs> มีไปแตะไม่ได้แต่แตะไปแล้วนะคะแล้วมีเรื่องอะไรอีกนะที่ไปเจอกับเด็กๆที่เรียนเก่งนะคะโอ้โหมาเซลฟี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาเยอะมากนักเรียนแล้วก็เต็มหอประชุมไม่พอต้องล้นไปข้างล่าง
นะครับ อา ครับ ครับ
นายกนี่มาทักทายหมดแล้วข้างล่างข้างบนเสียเวลาทักทายประชาชนแล้วก็นักเรียน
แล้ว แล้วนายกก็ก็บอกกับนักเรียนที่เรียนเก่งว่า อย่าเกลียดทหารนะ
ค่ะ เอ
ใช่ไหมเพราะจริง
อใช่ไหม
ๆ เนี่ยหลายคนเนี่ยชอบไปสร้างข่าวครับว่า ทหารเป็นอย่างงั้น
ค่ะ
ทหารเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างงี้นะครับแล้วท่านก็เลยบอกว่าอย่าเกลียดกันนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เวลาเกิดภัยพิบัติเวลาเกิดวิกฤตต่างๆทหารออกมาช่วยทุนทุกครั้งน้ำท่วม
ครับ อืม ครับ อืม
นะคะฝนแล้งก็ไปช่วยไปดำนาไปช่วยดำนาก็ไปช่วย
ครับ อืมทำทุกอย่างครับเขาบอกว่าทหารทำได้ทุกอย่าง
ขุดลอกคูคลองเนี่ยก็ยังไปช่วยเลยนะคะเป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ด้วยนะที่ออกไปกันเนี่ย
ครับ อืม ใช่ ๆ ๆ
นั่นสิถึงบอกว่าทหารทุกคนช่วยประชาชน
นายกน่ารักมากครับ รอบนี้ไปที่ขอนแก่น
อืม
คนต้อนรับ
ใช่
โอ้โฮเต็มไปหมดเลย
ได้ข่าวว่าเอาผ้าเช็ดหน้ามาผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้า
มาซับหน้าอุ้ยได้ใจไปกรีดกราดแต่ก็ยังมีกลุ่มแทรกแซง
อา อา แน่นอนครับ
ใช่ไหมมีไผ่มีกลุ่มไผ่ดาวดินไปกลุ่มดาวดินก็จะไปหาไปอะไรเขาก็มีการสกัดไว้ก่อนแต่ว่าก็คือที่สำคัญคือมีคนไปร้องทุกข์เป็นผู้หญิงสองท่าน
อืม ๆ ครับ ครับ อืม อา
เรื่องของการที่โดนหนี้นอกระบบรังแกก็เลยส่งไปให้กับศูนย์ดำรงธรรม
ครับ บางทีเรื่องนี้น่าคิดนะ
อืม
น่าคิดเรื่อง เรื่องหนี้นอกระบบอะ คำถามคือ ตอนกู้เนี่ยใครไปกู้
ค่ะ
ท่านกู้
เออ
ท่านใช้ ท่านเป็นคนใช้ ใช้หมด แต่พอไม่มีเงินใช้หนี้เขากลับมาหานายก <chuckles> คือบางทีก็ต้องกลับมาถามพฤติกรรมของตัวเราเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายก <laughs> นายกทุกเรื่อง ใช่ค่ะ
ทำไมเราเป็นอย่างนั้น
เออ
มันต้องแก้ที่ต้นเหตุคือตัวเรานะครับนายกไม่ได้ใช้มาตรา
อืม อืม
สี่สิบสี่ ได้ทุกเรื่องนะครับนะครับ
อาจจะเป็นเรื่องของมาเฟียมั้งแบบให้ไปช่วยกำจัดไอ้พวกที่มันเป็นมาเฟียหนี้นอกระบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นายกทำได้แต่เรื่องของหนี้สินคุณต้องหามาแล้วก็ใช้เองด้วยนะคะ
อา อาครับครับ นะครับ ครับ อืมอือฮึ
นี่คือนายกแต่มันเกิดขึ้นในวันเดียวกันคือ
ครับ
ยี่สิบ สอง
ครับ
มิถุนาเป็นวัน
อ๋อ
Happy Birthday
Happy birthday to you
คุณยิ่งลักษณ์ได้ข่าวว่าอาจารย์แต่งกลอนนะคะ
ไม่ผมเป็นห่วงเขาผมเป็นห่วงเขาเฉยๆ
แต่งกลอนอะไรคะอาจารย์ อะไรอาจารย์แต่งว่าไง
ก็เห็นว่าร้องร้องห่มร้องไห้ก็เลยไม่อยากเขาร้องไห้อยากจะปลอบใจ
ไม่อยากเห็นน้ำตาผู้หญิง
ไม่ใช่ไม่อยากเห็นน้ำตาน้ำตาจระเข้
ผู้หญิงคุณยิ่งลักษณ์เป็นผู้หญิง
<laughs> เหรอ เอาเหรอนะเราเหมือนกับ
เป็นสุภาพสตรีวัยห้าสิบแล้วค่ะเลขห้า
ก็เขาบอกว่าไงถ้าเป็นนายกต้องไม่อย่ามาพูดเรื่องหญิงหรือชายเขาเคยเป็นนายกไง
อ๋อ
สุดท้ายก็หลั่งน้ำตาเพราะเห็นเห็นเห็นใจไม่ได้เห็น
เอออาจารย์เห็นใจใช่ไหม <laughs>
<laughs> เห็นแต่ว่าเราให้แต่น้ำตาแบบโอ้โหแบบ
อ๋อ
สาดน้ำใสปิ้งเลยนะฮะแล้ว
ตาตาแดงๆให้สัมภาษณ์บอกอู้ไม่รู้จะได้ฉลองแบบนี้ปีหน้าหรือเปล่านะคะ
ตาแดงๆ เขาพูดประโยคนี้น่าสนใจนะเขาอยากอยากจะฉลองวันเกิดแบบนี้ปีหน้าก็ฟังแล้วก็เลยทำให้ผมรู้ว่าอ๋อรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วใช่ไหม
อืม อืม อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
ก็ก็จะตัดสินเดือนกันยา คดีความตัดสินเดือนกันยาฮะแล้วถ้าเกิดว่าผิดขึ้นมาก็น่าจะจะไป
อ๋อ เออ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 
Happy Birthday ในเรือนจำ
หรือเปล่า
เรือใช่ไหมนั่นแหละถ้าเกิดผิดขึ้นมาก็ต้องไป
อ๋อ ก็คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าศาลคงจะให้ความยุติธรรมและเห็นใจ
คือศาลนะให้ความยุติธรรมแน่ๆครับแต่ความเห็นใจคนละเรื่องครับผมเนี่ยเคยเป็นทนายเป็นทนายความอยู่พักหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ที่ศาลเนี่ยเจอคนร้องไห้เต็มไปหมดเลยครับคนร้องไห้เยอะครับแต่ผู้พิพากษาเขาไม่ได้ตัดสินตามน้ำตาไม่ใช่นะฮะเขาไม่ได้ใจอ่อนแบบนั้นหรอกแต่ว่าคนอื่นจะใจอ่อนไงก็ช่างแต่สำหรับผมผมเห็นแล้วผมรู้สึกโอ้ทำจะร้องไห้ทำไม
อ่า ตามน้ำตาใช่ไหมคะอืม เลยแต่งกลอนออกมาเลย
นะฮะ
ยาวเหยียดเลย
อย่าไปอ่านหาอ่านเอาแล้วกันฮะส่งกันเต็มไปหมดเลยแต่ที่แน่ๆคือจริงๆอยากจะมอบเพลงให้เธอความจริงผมตั้งใจจะหาเพลงให้เธอ
เอาเพลงอะไรคะ อ่ะอาจารย์อาจารย์ร้องเลย
มันมีเพลงอยู่เพลงนึงบอกร้องไห้หาพ่อเธอเลย
มีด้วยเหรอ
อ่ะไม่เคยฟังเพลงนี้เหรอ
ไม่เคย
โอ้โหเพลงนี้ดังมาก
ดิฉันเก่าไปกว่านั้นเพลงนี้โอ้น้ำตาหรือจะแก้ปัญหาใจ
อ่าเพลงอะไรฮะ เขาอันนี้ไม่ใช่ปัญหาใจแต่ปัญหาประเทศเลยนะจะบอกให้
ปัญหาใจเธอเขาบอกว่าโอ้เข้มแข็งยังไงใจก็ย่ำแย่เหมือนกันเขาบอกเป็นปัญหาใจเธอ
อ๋อ อืม ครับแต่ความจริงเดี๋ยวอธิบายนะเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เป็นคำพูดหยาบนะที่ร้องไห้หาพ่อเธอเหรอเนี่ยเป็นเพลงจริงๆนะครับ
อืม อ๋อจริงเหรอคะ
จริงครับเราไปเปิดฟังดูเนื้อหาดีด้วยเพราะด้วยมีความหมายด้วยว่าอย่าไปอย่าไปร้องไห้เขาไม่ได้ด่านะครับผมไม่ได้ด่านะเดี๋ยวหาว่าผมพูดจาหยาบคายนะเพียงแต่บอกว่าร้องไห้หาพ่อเธอเหรอเพลง
อ๋อ อื ม อืม อ้าวเหรออืมอืม อืม เพลงใช่ไหมคะอ๋อ
ชื่อเพลง ไป search หาดูได้ครับในเน็ตมีจริงๆครับ
อ๋อมีทั้งเพลงมีทั้งกลอนนี่โอ้โหอาจารย์นี่ใส่ใจคุณยิ่งลักษณ์มากเลยนะเนี่ย
อ่า เป็นคนใส่ใจเป็นคนเป็นคนจริงใจนะครับ
<laughs> เฮ้ยแต่ตอนเย็นเธอก็อารมณ์ดีแล้วนะไปตัดเค้กกัน
แหมมันคนละอารมณ์กัน
ตัดเค้กที่โรงแรมพร้อมกับญาติครบถ้วนเลยพี่ชายพี่เขยพี่ชายไม่มา
ไม่เป็นไร พี่ชายไม่มา
พี่เขยพี่สาวนะคะลูกๆด้วยลูกด้วย
ครับ ครับ อืม
แล้วที่สำคัญคือคุณโอ๊คก็ออกมาบอกโอ้โหถ้าไม่รู้สึกจริงๆไม่ออกมาพูดในวันเกิดตัวเองหรอก
ฮะ
ไม่ร้องไห้ในวันเกิดตัวเองหรอกคุณโอ๊คบอก
อืม
อืม
ผมก็เคยร้องไห้
เหรอ
วันเกิดตัวเองก็เคยร้องไห้ก็เกิด
ร้องไห้ใช่ไหม
มนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ร้องไห้นะวันเกิดนั่นแหละคลอดปั๊บมันก็ร้องไห้ทุกคนแหละ
<laughs> โอเค
ใครบ้างคลอดมาไม่ร้องไห้ออกมาหัวเราะเหรอ
เอามาหัวเราะค่ะค่ะค่ะ
มันก็ต้องร้องไห้ร้องไห้ไปเถอะ
ถ้าเกิดอาจารย์เจออย่างนี้ทำไงเนี่ยออกมาลูกมีใครออกมาคลอดมาฮ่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 ามัน
ผิดปกติเลยนะ
ตัวใครตัวมันนะ
เพราะนั้นร้องไห้วันเกิดไม่ได้มีเรื่องใหญ่โตเลยครับก็ร้องไห้ไปเตรียมเตรียมพร้อมเขาซ้อมไงซ้อมซ้อมเผื่อถึงปีหน้ากันยายนออกมาเป็นอย่างไร
ค่ะ เออเอาซ้อมเผื่อถึง อ๋อค่ะ
ที่
สอบพยานไปกี่ปากแล้วอาจารย์
ที่ ตอนนี้จะจบแล้วจะจบเรียบร้อยแล้วฮะก็จะตัดสินประมาณเดือนกันยายนซึ่งณวันนั้นเนี่ยผมว่าอาจจะได้ร้องไห้อีกครั้งหนึ่ง
ร้อยกว่าปากแล้วนะ อืม อืม อืม
มันจะมีร้องไห้สองอย่างฮะ
ค่ะ
ร้องไห้ดีใจ
กับ
กับร้องไห้คือเดินทางเข้าไปสู่เรือนจำแต่เกรงเหลือเกินว่าจะไม่ได้ร้องไห้ทั้งสองอันเพราะว่า
อืม
bye bye เมืองไทยหนีไปอยู่ที่ไหนเราไม่รู้
เออ มีคนถามนักข่าวถามว่าคุณยิ่งลักษณ์จะอยู่ให้ให้ให้ตัดสินไหมนะเออ
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ย้อนถามว่าแล้วถ้าเป็นสื่อสื่อจะอยู่ไหมล่ะเออ
เออเนาะสื่อก็คงอึ้งกิมกี่ไปเหมือนกันนะคะ
<laughs> แล้วคุณอยู่จะอยู่ไหมล่ะ
เออ
พี่ทำอะไรก็ต้องทำตามพี่อยู่แล้วล่ะเราเป็นน้องต้องทำตามพี่
อ๋อ อ๋อรักกันนะคะพี่น้องกันอ๋อ
เราแบบธรรมดาครับอย่างผมเนี่ยมีพี่พี่ทำอะไรก็ต้องทำตามอยู่แล้วนี่พี่ไปดูไบหนูก็จะไปบ้าง
อืมอืม นะ
<laughs> ไม่รู้หรือเปล่า
เอาเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ค่ะต้องติดตามในเดือนเลยนะ
<laughs> นะ ครับ ครับ กันประมาณกันยาครับ
กันยายนแต่อาจจะก่อนกันยายนนะ
ครับ
<laughs> ใครจะไปอยู่กันยายนนะ
นะ อ่า
มาถึงวลีเด็ดที่แบบโอ้โหในโลกของ Twitter ติดแฮชแท็กมานี่ได้รับการกล่าวขวัญอย่างกว้างขวางเลยอะไรนะตุ๊ดตุ๊ดได้ก็ท้องได้เออ
ครับ ก็เขียนสระเอสระเอแล้วก็ขีดแล้วก็ดอแต่คนดอเด็ก
เออเออ อ่าก็ท้องได้อืม
ก็ ก็ก็เลี้ยงได้
เออเออ
ผมอ่านปั๊บตอนแรกผมก็อ่านเลยครับอ๋อเช็ดได้ก็เลี้ยงได้มันไปเช็ดอะไร
อ่า <laughs> เช็ดพื้น
อ๋อมันมันเว้นตนนะผมรู้มันตัวอะไรนะฮะหรือว่าเห็ดได้
เช็ดพื้น อ่าก็ให้คิดเอาเองนะคะ อะไรอย่างนั้น
ไม่รู้นะทำนองเนี้ย
<laughs> ปรากฏว่าเป็นค่านิยมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
คือประเด็นอยู่นี่คือว่าเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับน่าจะเป็นผู้ชายเนาะถ้าผู้หญิงต้องไม่ท้องใช่เนาะกับกับผู้ชายเนี่ยแล้วก็มาท้องแล้วตัวเองก็บอกว่าอะไรครับไม่ทำแท้งแล้วจะบอกจะแสดงความยิ่งใหญ่ว่าเห็นไหม
ค่ะ วันนี้ฉันเป็นแม่คนตั้งแต่อายุยังเด็กใช่ไหม
ทำได้ฉันก็เลี้ยงดูได้ ประเด็นคือไม่ใช่คุณเลี้ยงหรอกครับตากับยายนะฮะเลี้ยง
ค่ะ
นะฮะ
แล้วคุณมีเงินเลี้ยงลูกหรือยังแล้วคนที่คุณไปท้องด้วยเนี่ยเขารับผิดชอบคุณหรือเปล่าอ่าแล้วบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความเข้าใจ
อืม ครับ
ต้องอย่าทำร้ายลูกอย่าโกรธอย่าเกลียดลูกให้คำปรึกษาลูกเพราะว่าการทำแท้งหนึ่งอันตรายมากกับชีวิต
ครับ แต่ครับ
สองอาจจะติดเชื้ออะไรต่อมีอะไรมาก็ได้ยิ่งไปคลินิกเถื่อนนี่ไม่ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
คือเอาลูกไว้อะถูกแล้วแต่ก่อนที่จะมีเรื่องเหล่านี้ต้องบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนไม่ใช่สิ่งที่ดีแล้วมันก็คือการพลาด
ครับ อืม
แล้วก็มีแม่วัยใสหลายคนที่ออกมายอมรับว่ามันลำบากมากกับการเลี้ยงลูกนะคะ
ใช่ มันไม่ใช่จะมาพูดเป็นฮีโร่แบบนี้นะฮะแล้วก็หลายคนก็อย่างผมเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเคยมีนะลูกศิษย์ที่เป็นแบบนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ไปทำแท้ง
อืม
แล้วก็มันเจ็บแน่นอนแล้วก็แล้วก็ติดฮะคือติดเป็นนิสัยคือทำอีก
จริงเหรออาจารย์
ไม่ได้ติดเชื้อติดเป็นนิสัยทำอีกคือไปทำแท้งอีกมันมีอีกก็ทำแท้งอีกอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้นะมันต้องครอบครัวต้องให้ความให้ความอบอุ่นมากๆอย่าดุลูกถ้าถ้าเรายิ่งดุกับลูกเท่าไหร่ลูกจะยิ่งไม่พูดความจริงกับเราเลย
โอ้ ตายแล้วมีอย่างนี้ด้วย โอ้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืมอืม
มาโผล่มาอีกทีคือท้องแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ คือที่สำคัญคือยืดอกพกถุงไปเถอะผู้ชายถ้าอยากจะสนุกเนี่ยนะ
ครับ ถุงก๊อบแก๊ป
<laughs> ถุงยางอนามัย
อ่าแล้วเวลาถุงยางอนามัยบอกเด็กก็บอกให้ชัดเจนว่าใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งใช้แบบนี้นะครับอย่าไปพูดว่า
ใช้อย่างไร อืม ไม่ใช่หลังมีเพศสัมพันธ์นะ
เออ
ระหว่างมีเพศสัมพันธ์
ใช่บางคนไปพูดนะอย่างกระทรวงสาธารณสุขอ่ะใช้ทุกอย่างใช้ถุงยางอนามัยกับคนแปลกหน้ามันแปลกหน้าที่ไหนเล่าเพื่อนๆก็ทั้งนั้นแหละมันก็เลยไม่ใช้ไง
คือใช้ทุกครั้งถ้าคุณไม่พร้อมไม่ต้องใช้
ไม่ว่ากับใครใช้หมดแหละนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญผู้หญิงเองเด็กผู้หญิงเองถ้า คนที่คุณกำลังคบอยู่แบบกูขอหน่อยเถอะพิสูจน์ความรักขอความบริสุทธิ์เธอหน่อยเลิกกับมันเลยค่ะ
อืม ครับ อืม
มันไม่ได้รักคุณจริงๆมันกะฟันแล้วทิ้งแน่นอนนะคะอืม
ใช่ นั่นแหละแล้วเวลาใส่ในกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันเวลาไปสอนเขาเนี่ยก็สอนให้เป็นจริงเป็นจังนะว่ามีอวัยวะเพศวางเลยไปซื้อมาหน่อยก็ได้แล้วถุงยางอนามัยใส่นี่ไปใส่ถุงใส่หัวนิ้วโป้งนี่ใส่แบบนี้นะเด็กผู้ชายมันไปก่อนมีอะไรกับแฟนมันก็ใส่ตรงนี้ปั๊บแล้วก็มีท้อง
<laughs> กระทรวงนี่ไม่เคลียร์ใช่ไหม โอ้ อืม เออ
จะเหลือเหรอ
เออมันไม่ได้นะคะ
นะฮะ คือมันมีวิธีการป้องกันเยอะแยะแต่ป้องกันที่ดีที่สุดก็คือไม่มีอะไรกันซะ
อืม คือจริงๆต้องให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาแล้วถูกต้องแล้วว่าต้องป้องกันยังไงสมัยนี้เนาะมันอันตรายจริงสังคม
นะฮะ ครับ ครับ สอนเยอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราลืมสอนกันคือจะปฏิเสธอย่างไรที่เรียกว่า how to say no
ถูก อ่า
เมื่อผู้ชายเขาขอจะมีจะปฏิเสธอย่างไรนะฮะต้องอธิบายเขาฟังว่าควรจะทำอย่างไรการพิสูจน์ความรักไม่ใช่แค่เรื่องนั้นหรอกครับนะฮะมันมีเรื่องอื่นมากมายที่พิสูจน์ความรักได้นะฮะ
อืม อืม ค่ะ อย่างที่อาจารย์ยังรักษาความบริสุทธิ์มาได้ในตรงแบบนี้เลยนะคะ
ผมเป็นคนบริสุทธิ์ครับ
<laughs>
เวลาผมไปที่ไหนผมจะปลอดภัยเพราะว่าผู้บริสุทธิ์มักจะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยแต่จะไม่ลงภาคใต้เพราะภาคใต้นั้นผู้บริสุทธิ์มักโดนฆ่า
ไม่หมด โอ้โหน่ากลัวมากค่ะ เอาละค่ะ
นะครับ
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับล้อปมข่าวของเราวันนี้มีทั้งสาระบ้างแล้วก็ไร้สาระบ้างแต่สาระมีเยอะนะวันนี้เพื่อจะเตือนใจทุกๆคนนะคะ
ครับ เดี๋ยว กลับไปผมจะก่อนทำรายการกลับบ้านเนี่ยจะแวะ
ทำอะไรคะ
ซื้อถุงเพราะว่าบอกว่าซื้ออกพกถุงเดี๋ยวแวะซื้อถุงกัน
โอเคค่ะ
อย่างน้อยฝนตกก็เอาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ทำไมคะคุมหัวอ๋อคุมหัวไป <laughs> เอาละค่ะหมดเวลาแล้วเดินทางกันปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่เดินทางช่วงกลางวันแล้วกลางคืนกลับมาเจอเรารีรันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับค่ำคืนนี้
ครอบคลุมหัว ครับ ครับ
ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสำหรับวันนี้ล้อปมข่าวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ